อย่าเลยเดี๋ยวอย่าคิดมากครับ เป็นเรื่อง อ้าวชุบต่อหน้านะเนี่ย โดนนะ เห็นโดนนะ เอาไงให้กด X ให้กดกด X
ชิว
<laughs> อย่า ก่อนแล้วกันเดินออกรถคันเนี้ย ขอดามเปิดขอดาม
ใครท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคนอ่ะ
กูไม่คุยกับมึงละกูไม่คุยกับมึงละก็เรื่องของมึงเรื่องของมึง ไม่ไม่ไม่กูไม่คุยกับมึงละ
พี่สองคนตรงนู้นชุบผมหน่อยผมคือกระโนก
ฮัลโหล มึงมาชุบมันดิ
พี่ชุบหน่อยค่ะ
ไอ้ลูกน้อง
ขอบคุณค่ะ
สวยสวยมากเด็กเดินวินน้องรัก สวยมากวินน้องรัก
ไอ้สองโตโบคิวโตโบคิวโตโบคิว
เอ้ย
ต้องงี้ เฮ้ย แตก
อืม วางไว้ก่อน พี่วินพี่พี่วินพี่วิน พี่วินพี่วินพี่วิน พี่วินพี่ ไปบุกวะพี่ไปบุก ไม่ได้ยินเสียงอะพี่
มีปะ
ได้ยินพี่ไปบุกวะ
ไปเด็กไป
เบิกรถเลยพี่เบิกรถเลย
ไม้หนึ่ง
ฮะ
ไม้หนึ่งนี่คีเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าพี่ผมเพิ่งเข้าไปเล่นอะ
ไม่ใช่เองไม้อะไร
ไม้สองพี่
ไม้สองคีดี เข้าหัวเต็มเต็มเลยจ้า
ไม่รู้อะพี่ ไปใช้ชื่อนะกากอะมาเล่นร้องผมโปรเฉย อืม มีรถป่ะพี่
เนี่ยเบิร์วิ่งเบิร์
มีป่ะวะเฮ้ย เมื่อกี้ไปหาชื่อมันหลุดขี้ขวาร้องผมโปร วงจะ วายเช็คไม่เช็คหนีไปแล้วไปไหนดีว่า ใช้ชื่อเลย ฉันยังเป็นคนที่รักเธอ ไม่มีวะ ด้วยอินมีปะวะ
เป็นไงล่ะหนึ่งสี่
ฉันเป็นคนที่รักเธอ ฉัน ฉัน เนี่ยพี่นัวๆเลยปะ ที่รัก ฉัน ฉันจะ ฉัน ที่รัก ฮะ
เนี่ยพี่ผมจะซื้อโปรเนี่ยไม่ไป
ปีที่แล้วปีที่แล้วออกไปปีที่แล้วก็ออก
ปูเราตีตีก็หน้าของตก
ไม่ได้ขาย
โดนตี้บักเอ๊ะชุบหน่อย
แม่ยัดขาหมูเข้า ถ้าสมมติว่าเก้าสี่สี่ร้อยออกโดนแดกแม่ ได้เหรอ ไม่ได้
ไอ้เหี้ยหนึ่งสี่มาตัวดีใจจนต้องไปหนึ่งสี่อะยักษ์
ได้สี่เก้าสี่ได้
เอ เลยหน้าหนึ่งสี่อะยักษ์
สองหกแรงแต่ห้ามันก็
เล่นไปเล่น
แต่สี่สี่ไม่อั้น
ไปเล่น ไม่ออก
กลาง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 มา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 
เอ๊ะหนักไม่ได้ คนที่ไปซื้อขนมไปพวกพ่อตาม
บอสเดี๋ยวไปหัวห้องน้ำ
ตามที่หลังตรง
ว่าถามบอส
ไม่เจ็บเจ็บ
ถามบอสคนเข้าเนี้ยเขา ไม่ปวดที่
แล้วก็ ให้เนี่ยปกติเนี่ย
มึงนอนเลยเบลหรอ
เฮ้ยน้ำเฮ้ย
มึงนอนทั้งวันไฟดับมึงก็นอน มึงไม่ได้เดินตามนะ คือนู่นว่า ก็แม่ว่าแดดก็นวดแน่ตรงเนี้ย เพราะถ้าสมมติว่าเป็นเลขหกเขาก็ถูกนะถ้าเขากลับอะ ถ้าเขาออกสามศูนย์หกไอ้สามศูนย์เจ็ดออกศูนย์หกสาม เขากลับสาม
ซื้อของสามศูนย์หก
มั่วสามสอง สามสองก็แต่ก็
ว่าเนี้ย
สาม
แม่ก็ถูกคนไปไม่หลอก
เออ
เออถูกหวยจะบ้านะ ไม่โดน
มึงช่วยมันดิ
เล่นเขาไม่เคย
ให้แล้วให้อีกอยู่คำหน้าแหละ
ถามเขาด้วยถามเอามาวางไว้ด้วย
ไม่เอา ยับเยอะ
เราก็น่าจะ
ยับไม่อีกแล้วมัวแต่หาก็แม่หาห้าห้าบอกห้าห้าบอกว่าก็บอก
เต้เราคนเต้
สั่งมัวแต่
อย่านะ ว่า
เพิ่งขึ้นมาจากแดกข้าว
โอเค
เอามาวางไว้ข้างหน้า จะตำเข้าไปแล้ว เออ ไม่เล่นกัน ตำยักษ์หนึ่งสี่
ฉัน ใจเย็นครับพี่บ่าว ก็หน่อยอร่อยจะได้แฟนก็ข้าววันนั้นแล้วใครจะไม่มอง จะ มา ท้องอยากได้น้องมาเป็น
แม่ดิป่ะ
ใครท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคนอะ
อีเวอยู่ในห้องน้ำกับแม่มั้ง
แต่ถ้า ไม่เห็นว่าเราใกล้กัน แต่ทุกครั้ง
เขาเรียกว่ามีแต่กำบัง
ไอ้สองโตโบคิวโตโบคิวโตโบคิว
มองมาแข็งแข็งนั่นจี
เออเนาะ
อืม
เก่าแบบว่า
ไม่ค่อยละลื่นคอไง
เออแล้วกินเข้าไปลึกๆด้วย
อืม
เหมือนเป็นกระดูกหมูอ่ะ
เออจริงไหมเขาชอบซาเปาเขาชอบใส่กระดูกหมู
มันเป็นกระดูกอ่อนเหรอ
เห็นในอูเคยพูดอยู่อะแต่เผาใส่กระดูกหมู
ก็ใช่ดิมันเป็นกระดูกอ่อน แม่ยักษ์บอกขนมจีบไม่อร่อย ไอ้ยักษ์บอกขนมจีบไม่อร่อย
เธอยังคิดถึง
The Voice สองพันยี่สิบสี่ Presented by Toyota สนับสนุนโดย
ฉัน ยังเป็นคนที่รัก
ใต้แผ่นฟ้ายังมีคนหนึ่งส่งใจไป
เจ๊
หา ตั้งแต่วันร่ำลาน้ำตารักออกเต็มหัวใจ
เฮ้ยกางเกงแม่
เก็บเกี่ยววันค่ำคืนฝืนทนสวงจำเสน่หา
ไหล
สารแหน่นะ
จบจนวันร่ำลาเพ้อพาพันเปลี่ยว
จะช่วย
เอือกนะ
ไปแส นไกล ปลายทางฝัน
มันจะช่วยแม่ดิ
ฉันนั้นยังเป็นเธอ
เฮ้ย
ยังรักอยู่เสมอไม่เคยเลือนหา
มันจะช่วย
ย
ไม่ต้องเสือกอ่ะ
กี่หมอกหนาวเหงาลึกแทบขาดใจ ล่วงเลยเวลาลำไหล ยังเพ้อ รำพัน
แม่อาบน้ำยังเบามากเลยอ่ะ
ไม่อยากให้ใครยุ่งกับ
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเงาบางหรือเปล่า
ทานเจ้
ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคน รอ เฝ้าส่งความคิดถึ ง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหมหนอ หากคืนนี้เธอเหงาเหมือนกัน แงนมองพระจันทร์มีฉันนั่งเคียงข้างเธอ หากคืนนี้เธอเหงาเหมือนกัน แงนมองพระจันทร์มีฉันนั่งเคียงข้างเธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แนะนำตัวได้เลยครับ
ชื่อไม้ครับ อายุ สิบเก้า ครับ
อาชีพอะไรคะ
ตอนนี้เป็นเด็กฝึกงานทำเฟอร์นิเจอร์ครับ ช่างสีช่างไม้ครับ
เย้แล้วไม่ได้ร้องเพลงที่ไหนประจำนะครับ ได้ได้มีร้อง
ไม่ครับ ไม่ไม่เคยเลยครับ
ไปท้าทายอำนาจมืดกลัวโดนทุกคน
ก็ร้องเพลงตามแบบเลิกงานมาก็ร้องอะครับ ตามวงเล่าอะไรเงี้ยตั้ง
มาชัดเจนอ่ะ
คือผมแบบผมคือคือพี่พี่ไม่รู้นะว่าไม้จะไปอยู่กับใครอ่ะแต่พี่รู้สึกว่าพี่ดีใจเหลือเกินที่พี่ได้ยินแล้วก็ได้เจอไม้วันนี้ครับมันมันแบบมัน
จริงใจมากเลย
มันจริงใจแล้วผมผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนผมอยู่ในกระท่อมที่มันมีรวงข้าวสวยๆแบบมันมันแบบมันเป็นคนร้องเพลงแล้วบรรยากาศมันออกมากับเพลงครับพี่รู้สึกว่าถ้าบ้านพี่อยู่ต่างจังหวัดพี่จะคิดถึงบ้านมากๆเลยมันมันสุดยอดเลยครับมันจริงใจมากๆเลยครับ
ใจเนี่ยอยากได้ไม้มากๆเลยนะ
ใจสอง
พี่ปล่อยขี้ขวาไปเลยพี่
ผมอยากให้เขาอ่ะเจอกับไอ้ตัวของพี่โอ๊ตมากๆเลยเออ
พี่พี่พี่ได้ไหม
มัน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 ต้องเป็นโชว์ที่
พี่ปล่อยขี้ขวาไปพี่
ใช่ใช่
ผมควรจะต้องชวนเขาไหม
อ๋อเพราะว่ามาอีโมแปลก
ครับบอสเชิญครับ
มาอยู่กับพี่เหอะ
เทพครับอะไรนะพี่
มาอยู่กับพี่เหอะ
แค่นี้เลย
ครับ
แล้วไอ้ที่พวกผมพูดกันมาห้านาทีสิบนาที
เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีมาก
แต่อยู่กับพี่จะ
แต่ว่าน่าจะมาอยู่กับพี่
ผมเลือกไม่ถูกเลยครับตอนนี้
เพลงที่เราร้องเป็นเพลงของใครคะ
ของพี่จิ๋วเดอะไวท์นี่แหละครับ
แล้วรู้ไหมพี่จิ๋วอยู่ทีมไหน
ไม่รู้ครับ
นี่ไง
จำไม่ได้
นั่งอยู่นี่
จริงเหรอครับ
พี่จิ๋วอยู่ทีมนี้ค่ะ
งั้นลองโทรถามพี่จิ๋วก่อนไหมว่าอยู่กับแม่คิมเป็นยังไงดีไม่ดีนะจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นเออ
มึงจิ๋วมันน่ารักน่าสงสารมาก ไม่เคยได้เปลี่ยนจิ๋วเลย ไม่ต้องเปลี่ยนจิ๋วให้จิ๋วเป็นจิ๋วแต่เป็นจิ๋วที่แบบเล็กแต่เป็นเพชรอะนึกออกอะแล้วแม่ไม่ได้คิดว่าจะเอา
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่าย
สองพันยี่สิบสี่ Presented by Toyota สนับสนุนโดย
เฮ้ยพี่โหลพี่ พี่
พันกิโล
โล จากกทม มีตำนาน
กล่าวขานเรื่องหนึ่ง
มีหญิงสาว
รูปงามนางหนึ่ง ที่เขาคิดถึง และยังรอรัก
มันคง ดังทะเล ถูกกับภาษา มีความหมาย
คือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงลูกปั้นที่ทนฝนแดดลม นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้ว พระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาเราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานว่าโอ้โอ้โอ้
ตำนาน
ว่าโอ้โอ้เออ นั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนานพระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาเราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานว่าโอ้โอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้เออนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนานว่าโอ้โอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้เออฉันนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่ ชื่ออะไร
ผมชื่อนายธีรพงษ์วรรณลักษณ์ครับ ชื่อเล่นชื่อช่างเดี่ยวครับ บ้านดอกรักน้อยตำบลกำแพงอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โอ้น่ารักมาก
เรียกตัวเองว่าช่าง
ขอบคุณครับ
แปลว่าต้องซ่อมอะไรอยู่ป่ะครับ
ครับเป็นช่างซ่อมรถยนต์ครับ
ยนต์
ครับ
แล้วทำไมมาเล่นกีตาร์ร้องเพลงเพราะได้ขนาด
ชอบมาตั้งแต่เด็กครับ ชอบชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กครับ
แล้วมีอาชีพร้องเพลงด้วยไหมครับ
ไม่มีครับ
อ๋อร้องเล่นๆสนุกสนุก
ครับ
อ๋อ
ซ่อมรถอย่างเดียวครับ
อ๋อรถอะไรครับที่ซ่อม
ซ่อมรถยนต์ครับ
ซ่อม
เครื่องช่วงล่างแอร์แล้วก็ไฟระบบไฟครับไม่ทำสีอย่างเดียวครับ
เรียกว่าเครื่องยนต์ได้หมดเกียร์เกลือได้หมด
ครับ
อืม
อยู่ที่บ้านทำอะไรคะนอกเหนือจากจากนั้นพื้นพื้นเพที่บ้านทำอะไร
พื้นเพที่บ้านก็ทำนาครับมีอาชีพทำนาแล้วก็ผมก็ซ่อมรถยนต์ครับ
ว่าพูดถึงอาชีพทำนาคือที่บ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ครับ
อย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงเป็นคนเป็นคนร้อยเอ็ดบ่
แมนครับเป็นคนร้อยเอ็ดครับ
เปียงจังห้องเพลงใต้ไอสัตว์จังสิ
ผมมักครับผมชอบครับ
ทำอะไรเปียกๆมั้ง
เพลงใต้ครับชอบในแนวใต้แต่ก็ร้องแบบร้องทั่วๆไปครับ
แล้วเพลงอีสานเราร้องไง
ก็ร้องได้ครับ
หมอลำนี้ร้องไหม
ได้ครับ
มา
เอา
ลองเบิ้ง
ชายอิสระสักเพลงครับ
เออ
อุ้ยเปียก
มีรักไว้ที่ใจมันก็เหมือนไฟร้อนเรา
พี่แว
เปียกเต็มข้างล่างแน่เลย
อย่าว่าน้อง
ไม่พื้นมันเปียก
เดี๋ยวก็แห้ง
เปียกหลังเนี่ย
แบรนด์เป็นได้มากกว่าของขวัญแตกต่างไม่เหมือนใครใส่ใจสุขภาพใช้ต่อได้ทุกวัน
The Voice สองพันยี่สิบสี่ Presented by Toyota
วันที่เรานั้นได้เอ่ยคำร่ำลาเป็นคำสัญญาย้ำเตือนความทรงจำความเป็นจริงแม้ทุกสิ่งเวียนหมุนไปข้างในหัวใจเหลือเพียงรักนิรันดร์ก็เพราะเวลาไม่อาจจะคืนย้อนมาแค่ปล่อยให้ลมพัดพาไปฉากสุดท้ายในวันไหนที่ใจของเธออ่อนแรงล้าจนเจ้าขาฉันวอนขอความฝากบอกเธอก่อนหลับฝันได้มองพระจันทร์ดูดึงความสัมพันธ์ที่ส่องกระจกเธอร้องบรรเลง ยงเพลงเท่าๆท่ามกลางหมู่ดาวรอยเรื่องราวนับพัน วันเดือนปีจะคอยมองดู จันทร์ดวงจันทร์จะคอยเคียงคู่ ส่องลงมาเพื่อคอยเฝ้าดูให้รักกลายเป็นศรัทธาในวันไหนที่ใจของเธออ่อนแรงล้า ฉันจะหาฉันวอนขอความฝากบอกเธอ ก่อนหลับฝันในมองพระจันทร์ดูดื่มความสัมพันธ์ที่ส่องกระจกเธอ I